สวัสดีครับ พบกับอ้วน มาม่าพารวย Channel นะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องดูวันนี้เดือนเมษาครับ เริ่มเข้าอากาศอบอุ่นแล้ว เดือนเมษาครับอากาศอบอุ่นแล้วครับผมที่เกาหลีก็ 15 องศาแล้วครับตอนนี้ ต้นไม้เริ่มผลิใบนะครับ ดูข้างหลังต้นไม้บนเขาก็เริ่มจะ ผลิดอก ออกใบแล้วนะครับ นี่ปล่อยหมูหย่านมครับ ที่นี่หย่านม 21 วันครับ เพราะว่า ต้องการทำรอบในการผลิตหมูนะครับ เพราะว่า หมูเยอะ หมู พันธุ์แม่นะครับ มีหมูแม่พันธุ์อยู่พันแม่ เมื่อไหร่ติ เมื่อไหร่เถอะวะ เอาผาเข้าไปใส่เอาผาเข้าไหม อ่ะไล่ไปไล่ไป ไปเรื่อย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 ครับ 10 กว่าตัวครับ ไล่เข้าคอกผสมพันธุ์ อันนี้คอกผสมพันธุ์นะครับ อยู่ใกล้ๆกัน นะครับ ไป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  อันนี้เป็นหมู F นะครับ หมู F2 โอ้ หมู F1 นะครับสองสาย ผลิตหมูขุน สามสายนะครับ 10 กว่าตัววันนี้ เหลืออีกล็อกหนึ่ง ไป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  ครับเดี๋ยวพาถ่ายให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงครับคอกผสมพันธุ์ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ หมูจะได้ไม่ต้องเดินไกลครับ เจ็บอยู่ละเอ๊ะเอ๊ะจะนะ ไปต้น ท้ายลูก น้องครับ